การนะครับเราจากเรามาจากทะเลนะครับ เราทำได้มาขนาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็มีโลโก้ใบฮาลาลใบ เจ เอ็ม พี นะครับต่างๆถูกหลักอนามัยทุกอย่างนะครับ เราก็เลยเอามาให้นำเสนออ่ะ พูดเยอะ เตรียมหน่อยนะ
พูดเยอะพี่บัวขาวจะตำส้มตำแล้วจ้า
ก็จริงๆแล้วก็เป็น
เส้นหมด
ตลาดที่เราเคยมาอยู่แล้วนะครับ
ใครจะบริจาค
เราเคยมาไหนส้มตำเรามีหมดยังตำ เอาตำแล้วอ่ะท่านไหนที่อยากจะชิมส้มตำ นี่ของเราใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง เผ็ดมาก เผ็ดมากรสเผ็ดหน่อยนึง เคยใส่พริก
ตอนนี้มันมีรสชาติเดียวเพราะว่าปลาร้าอร่อยมาก
สวนสวนเราเผ็ด ใช่ ใช่มันมีพริกสวนเรามันมันเผ็ดพริกเออพริกพริกใส่ขี้ไก่ปลาร้าอร่อยมากขอบคุณครับอ่ะท่านไหนที่สนใจนะครับ เรามาเลือกซื้อเรื่องฮะก็ สามารถที่จะมาถามแล้วก็ มีตัวแทน
อันนี้แม่พี่มอนแม่พี่อมรรัตน์
จ้าเอาเอาแม่พี่มอนสวัสดีครับแม่อ่าถ่ายรูปหนึ่งภาพไป
อาจารย์ภาคอมรรัตน์มูลสูงนะคะขอท่าตูไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับคุณตาภาพคุณแม่สวัสดีครับ จ้ากลับที่ไหน น้ำบ้านน้ำถ่วมมั้ง บัวถ่วมหลอดเขาเอาใครบ้านน้ำถ่วมมั้ง โอ้ไปอ๋อ
ถ่ายรูปกับแม่หน่อย
อ่ะ น้องสะใภ้มอนโอ้ สวัสดีครับผมครับอ่ะ เอา เจ้าคุณยังไปซื้อเครื่องขวด
อาจารย์ต้องซื้อลังหนึ่งเลย สองสองกล่อง เร็ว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  มีเวลา
อาจารย์